สวัสดีครับ大家好วันนี้นะครับผมจะมาในหัวข้อภาษาจีนภายในสามนาทีเหมือนเดิมนะครับสำหรับคำศัพท์ในวันนี้ก็คือ头一天กับ前一天ว่าสองคำนี้ใช้ต่างกันยังไงนะครับอย่ารอช้าเรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มจาก头一天ก่อนนะครับคำว่า头一天นะครับมักจะหมายถึงวันแรกของกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่มีหลายวันนะครับสามารถพูดถึงอดีตหรือปัจจุบันก็ได้นะครับอย่างเช่น这次考试头一天我很紧张后三天就不紧张了ซึ่งประโยคนี้ก็จะแปลว่าการสอบรอบนี้นะครับก็จะรู้สึกตื่นเต้นในวันแรกนะครับแต่ว่าสามวันหลังก็รู้สึกไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะครับแสดงว่าการสอบรอบนี้มีทั้งหมดสี่วันนะครับวันแรกรู้สึกตื่นเต้นอีกสามวันหลังไม่รู้สึกตื่นเต้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกรณีที่เป็นอนาคตบ้างที่ข้อเมื่อกี้นะครับจะเป็นอดีตเนาะข้อนี้จะเป็นอนาคตยกตัวอย่างเช่น听说下个月的考试就头一天比较难考专业课后三天就一般般了ก็จะแปลว่าได้ข่าวมาว่านะครับการสอบของเดือนหน้าเนี่ยมีแค่วันแรกเนี่ยที่ยากเพราะว่าสอบวิชาหลักนะครับส่วนสามวันหลังก็จะโอเคแล้วนะครับไม่ค่อยยากแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นวิชาหลักละไม่ใช่เป็นวิชาเมเจอร์แล้วนะครับต่อไปเราก็จะพูดถึงคำว่า前一天นะครับคำว่า前一天นะครับก็จะแปลว่าหนึ่งวันก่อนจุดๆนะครับหนึ่งวันก่อนจุดๆยกตัวอย่างเช่น请在考试前一天把东西都准备好ก็จะแปลว่ากรุณาเตรียมทุกอย่างสิ่งของทุกอย่างให้พร้อมก่อนวันสอบหนึ่งวันนะครับก็คือก่อนวันสอบนั่นแหละ请在考试前一天把东西都准备好นะครับแต่ว่าคำว่า前一天นะครับก็สามารถแปลว่าวันแรกของกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งได้เช่นกันนะครับแต่ว่าต้องดูที่บริบทนะครับยกตัวอย่างเช่น这次去中国玩一共待三天前一天去北京后两天去上海ก็จะแปลว่าการไปเที่ยวจีนครั้งนี้ก็จะไปอยู่สามวันวันที่หนึ่งนะครับก็จะไปปักกิ่งส่วนวันหลังสองวันหลังก็จะไปเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นยังไงบ้างครับเข้าใจกันไหมเอ่ยถ้ากดเข้าใจลองแต่งประโยคโดยใช้สองประโยคนี้สิใน Comment section ด้านล่างนะครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์เปิดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ